เมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา รองศาสตราจารย์ ดร.คมสัน มาลีศรี อธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังหรือสจล.พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร นักศึกษา และศิษย์เก่าสจล.พร้อมใจกันทำพิธีถวายสักการะ เบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีเพื่อแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงอุทิศพระองค์ ปฏิบัติพระราชกรณียกิจมากมายนานับประการ เพื่อประเทศชาติและประชาชน ด้วยทรงมีพระราชหฤทัยมุ่งมั่น ที่จะสืบสานและต่อยอดโครงการต่างๆ ตามรอยพระยุคลบาท พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในอันที่จะก่อให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชน สังคม และประเทศชาติสืบไปสจล.เตรียมพร้อมจัดงาน KMITL Innovation Expo 2024 ระหว่างวันที่ 1-3 มีนาคม 2567 งานนี้เป็นการรวบรวมสุดยอดนวัตกรรม เปิดโลกเรียนรู้นวัตกรรมสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน มีผลงานนวัตกรรมและผลงานวิจัยจากอาจารย์ นักศึกษา นักวิจัย ของพระจอมเกล้าลาดกระบัง และหน่วยงานชั้นนำมาจัดแสดงมากมาย นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมการเสวนาในหัวข้อที่น่าสนใจ เช่นการเสวนาหัวข้อ เทคโนโลยีอวกาศกับความยั่งยืนของทรัพยากรธรรมชาติริมชายฝั่งประเทศไทย การเสวนาหัวข้อ กลยุทธ์นวัตกรรมที่ยั่งยืนในอุตสาหกรรมไทย และการเสวนาหัวข้อ Creative Art and Technology in Tourism Industry สร้างสรรค์ศิลปะพัฒนาเทคโนโลยีส่งเสริมอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวไทย และยังมีการบรรยายในหัวข้อ University Holding Company of KMITL โดยบริษัท KMIT ลาดกระบังจำกัด มาหาคำตอบกันว่า University Holding Company คืออะไรและมีหน้าที่อย่างไร รวมทั้งมีกิจกรรมเวิร์กช็อปต่างๆ เช่น Innovation ED IoT การเขียนโปรแกรมเพื่อพัฒนานวัตกรรม IoT เบื้องต้น ความรู้พื้นฐานการเขียนโปรแกรมระบบ IoT การใช้บอร์ดทดลองระบบ IoT และการสร้างแดชบอร์ดสำหรับระบบ IoT เบื้องต้น เพื่อต่อยอดพัฒนานวัตกรรมได้ สำหรับงาน KMITL Innovation Expo 2024 ได้แบ่งพื้นที่จัดกิจกรรมเป็น 3 โซน โซนหลักคือที่หอประชุมเจ้าพระยาสุรวงศ์ไวยวัฒน์ โซนที่ 2 สำนักการเรียนรู้ตลอดชีวิตพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังหรือ KLLC และโซนที่ 3 หอประชุมใหญ่คณะวิศวกรรมศาสตร์ สามารถมาร่วมชมงานกันได้ที่สจล.ค่ะ สำนักการเรียนรู้ตลอดชีวิตพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังหรือ KLLC จัดโครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ หลักสูตรระยะสั้น หัดปั้นจิ๋วสำหรับนักปั้นมือใหม่ เป็นคอร์สเรียน 1 วัน สอนปั้นโมเดลจากดินน้ำมัน เทคนิคการปั้นดินน้ำมัน แนะนำประเภทดินชนิดต่างๆที่นิยมใช้ในการปั้น รู้จักเครื่องมือและอุปกรณ์พร้อมเทคนิคการใช้อุปกรณ์ชนิดต่างๆ สอนโดยอาจารย์จากภาควิชาสถาปัตยกรรมและการวางแผน คณะสถาปัตยกรรมศิลปะและการออกแบบ สจล.เปิดรับสมัครถึงวันที่ 15 มีนาคม 2567 เรียนในวันศุกร์ที่ 29 มีนาคม 2567 ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16 น.หลักสูตรเรียน 6 ชั่วโมง ผู้ที่สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02-329-8000 ต่อ 5084 สำนักการเรียนรู้ตลอดชีวิตพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังหรือ KLLC ร่วมกับสถาบันพลังจิตตานุภาพ จัดอบรม หลักสูตรชินสาสมาธิ 1 หลักสูตร 2 ชั่วโมง ครั้งที่ 2/2567 ในวันพุธที่ 28 กุมภาพันธ์ 2567 ตั้งแต่เวลา 16:45 น.ถึง 18:45 น.ณ อาคารนวัตกรรมเฉลิมพระเกียรติ และหอพระราชประวัติรัชกาลที่ 4 สจล.เรียนโดยไม่มีค่าใช้จ่าย รับจำนวนจำกัดค่ะ